การกราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุด้วยจิตเลื่อมใสด้วยใจศรัทธา ย่อมบังเกิดอานิสงส์มาก ดุจดังได้กราบองค์สมเด็จพระบรมศาสดา ต่อหน้าเบื้องพระพักตร์ในยามที่พระองค์ยังคงดำรงพระชนชีพอยู่ทีเดียว ดังที่มีปรากฏในพระไตรปิฎกว่า ผู้ใดได้กราบบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นนายกของโลก เมื่อยังดำรงพระชนชีพอยู่ก็ดี หรือบูชาพระบรมสารีริกธาตุแม้ปริมาณเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดของพระพุทธองค์ผู้ปรินิพพานแล้วก็ดี เมื่อจิตเลื่อมใสของผู้นั้นเสมอกัน บุญนั้นก็ย่อมมีผลมากเสมอกัน เพราะพระบรมสารีริกธาตุเป็นส่วนแห่งพระสรีระวรกายของพระพุทธองค์โดยตรง เป็นพระอัฐิเป็นกระดูกของพระพุทธเจ้าที่สืบทอดมายาวนาน 2,567 ปี ในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2567 คือวันมาฆบูชา จนมาถึงวันที่ 3 มีนาคมนี้ มีผู้ศรัทธามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุแล้วกว่า 1 ล้านคน ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง บรรยากาศของคลื่นมหาชนพุทธบริษัทผู้ศรัทธาได้หลั่งไหลมาจนเนืองนองแน่นไปทั่วท้องสนามหลวงตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ปรากฏภาพของพระสงฆ์สามเณรเดินเวียนประทักษิณกันไม่ขาดสาย มีประชาชนคนไทยมากมายมารวมตัวกันสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่โดยรอบจนเต็มพื้นที่ มีเด็กๆมาก้มลงกราบบนพื้นถนนข้างพระมณฑปให้เห็นเป็นที่น่าชื่นใจ มีผู้เฒ่าผู้แก่ลูกหลานจูงมานั่งรถเข็นมามาไหว้บูชาสักการะพระบรมสารีริกธาตุนั้น จึงนับเป็นบรรยากาศมหากุศลของคนไทยที่ยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธา มีความมั่นคง ทรงพลัง และยังคงมีพระพุทธศาสนาในลมหายใจอย่างไม่เสื่อมคลาย